สบายดีทุกคนเด้อสบายดีเมิดทุกคู่ทุกคน มื้อนี้สาวน้อยก็บ่ได้ออกเมือนาซ้ำอ่าเพราะว่ามันก็มืดมืดฝนมานำแต่ว่าแดดมืดมืดตอนนี้หากก็มืดบ่ได้เมือนาเพราะว่าลุงโทรมาบอกว่าสิมากินข้าวแลงอยู่บ้านเนาะก็เลยบ่ได้ออกเมือ มีแต่บ่าวงมสาวออกเมือมื้อนี้เพิ่นเมือผสมพันธุ์กบจ้าตอนนี้เมนูของเฮามื้อนี้ป้าซื้อเห็ดมาเนาะเดี๋ยวสาวน้อยสิให้เบิ่งเด้อ นี่จ้าเป็นเห็ดเห็ดข่าเอ้ยบ่แม่นเห็ดถ่านนี่ เห็ดถ่านอันนี้เฮาล้างแล้วเรียบร้อยเฮาสินึ่งกินกับแจ่วปลาแดกเนาะเฮ็ดแจ่วปลาแดกใส่อันใส่มะนาว เฮาก็สิเอานี่จ้ำกินเมนูกับข้าว เมนูกับข้าวแบบบ้านๆอีสานบ้านนาของเฮานี่แหละกินเห็ดกินหญ้าไปแบบนี้แหละ แล้วก็ <laughs> แม่ป้าคนสวยก็เป็นผู้ตัดอ่ะยิ้มแน่ <laughs> เอาบุญบ้านหลายมือแม่ป้าก็ได้บ่ขายฮอตเครื่อง บ่ขายฮอตเครื่องบ่เปิดฮอตฮ้านเพิ่นขายกับข้าวขายเฟอแซ่บเนาะอยู่บ้านพุ่มแก่ นี่เพิ่นมาล้างเห็ดแล้วก็มีอีกเมนูนึงก็คือเฮาสิแกงหอย โอ้มีแต่แนวกินแซ่บๆเด้อ
ใส่ได้
สิสิอ้อมสิอ้อมอ้อมหอยเนาะเฮาบ่แกงเนาะเฮาสิอ้อมใส่อันอ้อมใส่ข้าวเบื่อ นี่แบบบ้านๆเว้ยมีเมนูอีกเมนูนึงกับพี่ <laughs> โอ้ยสับก็จนบ่อยากขาด
บ่มันซับเขียง
เออ เออมีดเข้าโพด
มัน
มีดเข้าโพดจนสับเขียงอันนี้กับแม่ป้าเพิ่นเตียนสับไก่ไว้ไว้อบเดี๋ยวจักหน่อยบ่าวงมซาวมาเฮาก็สิเฮ็ดเมนูอบ อบไก่อันนี้ไก่ตัวบักใหญ่นึงเด้ออันนี้นะนี่
มาตอนใหญ่
ได้โอ้ยอย่าเฮ็ดตัวโอ้ยใหญ่อยู่หั่นแหละอย่าใหญ่หลาย เออมันมันมันซีนมันนี่ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาอันสับไว้เนาะล้างไว้สักหน่อยก็สิต่อยก้นหอยซะก่อนบ่าวงมซาวมาจักสิให้เพิ่นอบไก่ ไปเกิดอีกแล้วทางทางนั้นว่าถามว่าผู้ใดเกิดอีกแล้ว <laughs> เกิดยาก
ไอ้มาเห็น
<laughs> เกิดยาก <laughs> เออป่าเดี๋ยวสักหน่อยสิต่อยอันหอยก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เขาต้นขาขาดบอกคืนนี่ ไอ้แมวอ่ะ
ต่อยหอยก่อน
เท่านี้อ่ะรับ
หลังจากล้างเห็ดแล้วกะก่อนสิไปต่อยก้นหอยสักหน่อยสิดังไฟไว้ข้างหม้อนึ่งเห็ดซะก่อนนี่วิธีดังไฟ เฮากะคือเก่าวิธีเดิมๆสักหน่อยก็สิเอาอันเจียนี่แหละแล้วก็มาจุบใส่อันมาจุ่มใส่อันน้ำมัน น้ำมันที่เราทอดเหลือเนาะที่ที่ใส่แล้ว นี่มาต่อยไฟใส่รถแอะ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  บักหน้าใหญ่โอ้ตีนนี่มัน <laughs> นี่ดังไฟซะก่อนเด้อเดี๋ยวดังไฟแล้วจักหน่อยเอาสิไปต่อยก้นหอย ต่อยก้นหอยเอามาไว้อ้อมอ้อมใส่ข้าวเบือ นี่แบบนี้เลย ครัวเตาฟืน <laughs> ครัวเตาฟืนเฮ็ดแนวกินก็แซ่บเฮ็ดแนวกินก็แซ่บนึ่งข้าวก็หอมเด้ออ่อนนวลดีไปโอเคเดี๋ยวจะไม่เอาไปต่อยก้นหอยกันดังไฟให้ติด ตอนนี้สาวน้อยก็ดังไฟลุกแล้วติดแล้วได้ใส่เจียเข้าไปอีกอีล่าน้อยต้นหอมกะคาเอาน้องสิได้น้องไปใส่แล้ววันนี้ป่าน้องแล้ว <laughs> อีนาง เออเพิ่นเอาน้องเนาะมื้อนี้เนาะอีล่าน้อยต้นหอม
จะไปเล่านั้น
บ่ได้ออกเมือนาแม่บ่ได้เมือเพิ่นก็บ่ได้เมือ น้ำแม่นี่เออยังไปไปเอาหม้อเห็ดมาค้างไปลูกไปหม้อเห็ดอยู่กับป้าหนงป้านวลนะลูกมาไปเอาหม้อเห็ดมา ฮะ เอาเอาเอาไม่ยังไม่ยังยิ้มยิ้มสวยก่อน
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเนี่ยลูกยิ้มหวานเนี่ย
อายุ ปากเปียก
เออเอาเอาไปกับเอื้อยแล้ววันนี้อ่าลูกอ่ะเดี๋ยว
เอ้า
อันนี้นึ่งนะ
เฮ็ดน่ะเฮ็ดน่ะนึ่งข้าวโลด
เอาข้างใส่นี่บ่
อืม
โอ้
อ่ะยายค้างเลย
แม่ป้าเพิ่นมีแก๊สเพิ่นข้างใส่แก๊สนำเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นมีแก๊สเดี๋ยวเฮาสิไปข้างหม้อข้าวเลยสนะปะ
เอาเอาข้าวเย็นลงไปอุ่นนั่นน่ะ
เฮ้อเอาข้าวเย็นกันบ่ เอาเอาหวดป้าไปดังก่อนเพราะว่าหวดสาวน้อยพิการแล้ว
ไปด้วย
ไปคุณเอาไปนอกคนเลยลูกเดี๋ยวไปข้างหม้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปนอกคน
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังคือผู้ดัง
เว้ ย
เดี๋ยวไปเบิ้งป้าป้าปงในป้าปงซับหอยแล้วนั่นน่ะ
ผู้ดังเยอะ ผู้ดังเยอะๆ
ต่อยก้นหอย ต่อยอันเขาต่อยหอยมันจังได้จูบ
เออไปพูดละ
คันบ่ต่อยนะมันบ่ได้จูบเนาะจูบมันจังแซ่บได้หอยเนี่ยมึงรู้นี่
เออครับมาต่อยมันจูบ
เออนี่
ต่อยก้อยกว้างหลายก็บ่ได้
เฮาเฮาต้องต่อยอันก้นหอยนี่คันเฮาบ่ต่อยเนี่ยมันกินบ่แซ่บเอาไม้จิ้มแข้วมาจิ้มเอาน่ะ
เออ มันบ่แซ่บมันจูบจูบมันสีน้ำนัวมันสิไปอยู่น้ำนัวอยู่
เอออันนี้จูบเอาโลด เออต่อยต่อย
น้ำมันสินัวอยู่นั่น
ต่อยหูใหญ่อะไรก็จูบยากเด้
เออผู้ใหญ่ก็จูบ
คันหูใหญ่หลายก็ได้นี่
จูบขึ้นได้จูบขึ้นได้
นี่แหละ วิถีอีสานบ้านนา อยู่เหือนก็
หอยเพียงจะเป็นใกล้น้ำเนี่ยลูก
ก็กินหอย เออแกงหอย เอ้ยอ้อมหอย
ละฮาลาล่ะเป็นใกล้น้ำ
หอยจูบไปเดี๋ยวสน้อยไปข้างหม้อข้าวซะก่อน
อุ่นที่โต๊ะ
ไป เออฝนสิตกแล้วหุ่นฟ้ามืด ฝนก็สิตกอ้าว บ้าวงมสาวมาแล้ว
อ่า
ป้าสับไก่ไปท่าแล้วจากน้อยอันนะเออเออพ่อครัวมาแล้ว
โอเคพอครัวมาเลย กรุ๊ก กุ๊กมาเลยเซฟ
ไปผสมกบมา
เซฟ เซฟนี่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเซฟ
เออ
เออเซฟ
เซฟเซฟ
เซฟมันแปลว่าเซฟ
เซฟ
เต้ามันจูบอยู่ในไก่มันจูบ ไก่มันจูบบ่
ทางมานึ่งก่อน
โอ้โหเนี่ยหมูเลย ไก่ก็มามักย่างมาใส่
ไปโอเคเดี๋ยวสน้อยข้างหม้อข้าวไว้ก่อนเนาะแล้วค่อยมา มาเบิ่งตอนอ่อนอ้อมห้อยอีกรอบนึงไปละ
บ๊ายบา
<laughs> โอเค ยังบายบายบ่ได้ยังบ่ทันจบ
ย อ้าว
<laughs> เพราะว่าเรายังมื้อนี้เราที่มีกินข้าวแรงตุ้มโฮมพี่น้องเนาะลุงมากินข้าวน้ำอ่ะเดี๋ยวสน้อยข้างหม้อข้าวก่อนเด้อ หลังจากที่สน้อยข้างหม้อข้าวแล้วกะบ่าวงมซาวเพิ่นกะ
ตัวไก่
มาตำมะเขือหัวสิงไค กับหัวข่าเพิ่นจะเอาใส่อบไก่
ผมไปกินหุ่นทำไมเนี่ยเด้อลืม
โอ้ยังใบขี้หูดเออเดี๋ยวไปเก็บให้
คุณอยู่บ่
สาวน้อยสิไปเก็บใบขี้หูดให้เพิ่นซะก่อน
ข้าอู้ข้าอ่อนงาม
ค่ะนี่ก็ข่าสาวน้อยเองเด้อค่ะในสวนขุดมา
ก็ต้องปาดนี่ทิมกันเดียว
สิอบไก่
เอออันอันดำๆนะออกบ่เอาหัว
เอาเอาเอาแล้ว
ยังอ่อนอยู่เนาะอ่อนๆนี่แหละมันจังได้กินข่าน้ำเนี่ย
อืม
มันจังได้ย่ำ
ที่ตำเมื่ออันข้ากันเลย
เออตำใส่กันโลดมันบ่
เออมันยังหอม
ซอยใส่น้ำแหน่มันจึงได้กินตอนข่า
อืมนั่นแหละ
มันอ่อนเนาะ
จำใส่เงาอ่อนคือ หัวจะไข่หัวจะไข่
มา เดี๋ยวสาวน้อยสิไปเอาอันใบขี้หูดซะก่อน
เออไปหูกับพิษ
โอ้หัวสิไข่หัวสิไข่ <laughs> ใบขี้หูดกระปุกไว้หน้าบ้านนี่จ้าเดี๋ยวสาวน้อยมาเก็บก่อนตอนนี้สาวน้อยกะถือกล้องกับหลังเองเนาะอันก็บ่แน่ใจว่าสิเห็นหน้าเจ้าของอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวสาวน้อยเก็บหัวสิเอ้ยบ่แม่นนี่หัวสิไข่กับเบ้างมสาวนะนี่ต้นใบขี้หูดเบ้างมสาวเพิ่นปลูกไว้ เก็บเอาก่อนอ่อนๆแก่ๆอยู่ใส่วะ ต้นเดียวกินหมดคุ้ม ใบขี้หูด มื้อนี้มาซิมอบไก่ฝีมือเบ้างมสาวเด้อฮะ อีลาน้อยต้นหอม มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เมื่อนาเพิ่นก็เล่นกับหมู่เล่นกับน้องเนาะมีนา ยิ้มแน่ <laughs> โอ้พ่นพ่นพ่นมาแล้วพ่นน่ะ อบไก่ เออ เอาบ่เออ นี่ อีลาน้อยต้นหอมเพิ่นเล่นกับหมู่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ออกเมื่อนาแม่บ่ได้เมื่อเนาะ นี่ไปแล้วเบิ่งตาน้อยสิเก็บเอาใบขี้หูดไปให้บ่าวงมสาวก่อน มื้อนี้เราสิอบไก่แซ่บๆกินนำกันเด้อ ขี้หูดน้อยหอมๆเนี่ยอืม หอมดีได้ขี้หูดน้อยโอ้ยเอากล้องมาทางหน้ากะสิจ้อหน้าเจ้าของโพด <laughs> นี่ไปเดี๋ยวเฮาไปท่าสมตอนบ่าวงมสาวเพิ่นอบไก่เด้อ
อันเหรอ
ใบขี้หูดกระซอยบ่าวงมสาวว่ามันยังเข้าเครื่องบ่
อืมเข้าเครื่อง
มันที่เข้าเครื่องดี
ซอยแล้วก็ตำ
ไป
อ๋อ
เอาอีนางลูก <laughs> ปุ่นลุงก็ได้ สดบ้าบๆซะก่อนแหละลุงที่เพิ่นว่าสิมากินข้าวแรงนำเนาะกินหยังอันนั้นน่ะ
ไก่
ลุงเซม
ไม่ได้กินอบไก่นะ
เออบ่ได้กินแล้วอบไก่นะอิ่มก่อนแหละ
บะหมี่บะหมี่
กินของทาน
บะหมี่
<laughs> อันนี้อันของแม่ย่าเดี๋ยวสั่นพุ่น
บะหมี่หมูแดงแซ่บเลย
เออของลงทานพุ่น
ลุงทาน
แม่ย่า แม่ย่าเอาอันไปฟังเทศอันไปฟังเทศพระเวสสันดรเนาะเพราะว่าบุญบันตองเพิ่นเอาบุญพระเวสแล้วเพิ่นกระเทศแล้วบัดนี้เทศกันห้าสาลี อันบ๊ายบายแล้วแม่ยกมือนะเคยเฮ็ดข้างเดี๋ยวนั้นบัดนี้นะ <laughs> ไปนั่งมาหมดมือหมดเวรแล้วเมื่อยได้บัดนี้ เออออกกำลังกาย เออ ไปนั่งหมดมือไปนั่งฟังเทศกันห้าสาลีเทศพระเวสสันดรเมื่อยกระดอพดว่า
เริ่มตำดิ
<laughs> เออ เมื่อยกระดอ
เริ่มตำดิ
เอาเอาเอาบัดนี้ นี่ตำเลย ครบเครื่องครบรส
ดูเรื่องของข้าเอาแต่ไข่ลงจึงเห็น
เออ
อืม
สุดๆเด้อ
เออเหล้าจีนบ่บ่มีแล้วเหล้าจีนอยู่นี่ <laughs> เออ
นี่เล่านี่แหละ
เดี๋ยวถ้าเบื้องตอนเอาลงหม้อใส่หม้อไก่อยู่ใส่เหรอ
เวลาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจีอันนี้ก่อนมัดไก่ก่อน
เออ หมัก
ไปเอา
เอาเอาอันหมักอันนี้ใส่เครื่องเลยบ่เอานี่ลงหม้อเลยแม่นบ่
เอาเอาอันนี้เนี่ยอันเครื่องอบไป
ใส่เครื่องอบนำบ่
ใส่ใส่มันต้องแซ่บบ่ใส่มันแซ่บคือรอบก่อนนะ
โอ้ เออมันจืดเนาะ
เดี๋ยวมาโลดเครื่องอบนะ
ไปโอเคเดี๋ยวสน้อยสิไปเอาเครื่องอบซะก่อนบัดนี้เออเอามาแบ่งน้องซดน้ำบัดนี้
โอ้ยมันจะอิ่มลูกพี่ อิ่มก่อนเราไม่ได้กินอบไก่นะ
<laughs> เออ ญาติน้องบ่ได้กิน บะหมี่ของทาน
ตัดกำลังไม่ได้กินอบไก่แซ่บ
อืม อืม บะหมี่
อืมแซ่บของเขาเรื่อง
บะหมี่เหลืองเออ
อืมแซ่บ
เครื่องหมูหมูอันลูกชิ้นอีหยังก็มีหมดเนาะพุ่นน่ะ
ก็ก็ดีอยู่
ของโรงทานบ้านต้อง
อืม
อืมแซ่บบ่ อืมแซ่บ มาเดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อนไปเอาเครื่องปรุงเอ้ยบ่แม่นไปเอาอันนี้ก่อน
มันหลายนี่เออห่าน
อีหยังวะ
เพิ่นตามมาเฮาได้บุญเพิ่นเพิ่นตามมาเฮากินแซ่บเพิ่นก็ได้บุญ
เออ อืม
เฮาก็แซ่บ
อืมเฮาแซ่บเฮาน่ะอิ่มเพิ่นก็อิ่มบุญ
อืม
เออ ไปเอาอันนี้ก่อนเด้อเครื่องอันอบก่อน อ่ะ
มันตำได้แต่แซ่บ
เดี๋ยวบัดนี้สาวน้อยไปเอาเครื่องอบก่อนเพิ่นสิเอามาใส่อบไก่เนาะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนบ่าวงมสาวเพิ่นสิเทเครื่องปรุงแล้วเด้อเพิ่นตำแล้วเรียบร้อยแล้วพุ่น
ปั่นลงนี่รถ
ข้าหัวจิงไข่ใบขี้โหด เครื่องอบ ใส่นำกันเลยอู้หุ่นนะเออ แบบนี้ก็ดีเลยเนาะมันเข้าเครื่องเนาะ
โอ้
นี่
น้ำตาลนี่ใส่ที่หลัง
อันบัดสีสุกจังใส่บ่
ไก่ยังเปื่อย
เออหุ่นหน้าพ่อครัวกันนะยิ้มเนี่ย เออโอ้ย น้ำมันห้อยน้ำบะ
บ่ครัวบ่ทันเติม
เออ ก็เลยบ่ถึงก็เลยเป็นสีจืดๆจากน้อยพ่อครัวก็ได้ หากะมาแต่หนาหากะมาแต่อันไปผสมกบ
บ่ทันเติมมันเหยหน้าเลยเป็นแบบนี้
ให้มันเฮ้ยเนี่ยดอก
เอา
เออ ฮอดบ่มีเวลาสิได้เฮ้ยพุ่น อุ้ย
โอ้ยนักรบก็ไม่เหยนะเว้ย
<laughs> รสดี
นักรบเหยก็เบิดสภาพแหละเอา
อืม รสดีใส่ลงไป
ปลาปิดกันนะ
แป้งนัวได้บ่ทันได้ใส่บ่เมื่อกี้นะ
บ่
แป้งนัวเออลงไปน้ำพุ่น
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ ใส่หลายแซ่บหลายอันนี้นะ
บ่อยากแซ่บบ่ต้องใส่เลย
เฮ็ดสีนัวๆมันจังแซ่บอุ้ย
อืมโอ้อันนี้ลืมลืมลืม
ไม่หยัง หม้อข้าวกำลังอันออกอายแล้วจักหน่อยเฮาก็สวย
เอ้าบ่มีอันนี้มา
ไม่หยัง โอ้ซอสฝาเขียวนะฝาเขียวหมด
เอาพวกมีบ่
ป้าพงมีแต่ฝาอันนี้บ่มีฝาเขียวใส่ก็ได้คือกันแล้วว่า
มัน ได้กันปลายังมา
มันมีเป็นฝาฝาอันน้ำมันซีอิ๊วขาวนะ อ่าเดี๋ยวสน้อยไปเอาซีอิ๊วขาวเหือนปลาก่อน อันนี้ก็เห็ดไข่เอ้ยบ่แม่นเห็ดไข่อีกแล้ว เห็ดถ่านเฮาอันป้าเพิ่นเอามาค้างใส่แก๊สเด้อเพราะว่าเฮือนแม่ป้าเพิ่นมีแก๊สเนาะเพิ่นละค้างใส่แก๊ส <laughs> เพิ่นสิทันสมัยจักหน่อย <laughs> ใส่อันซีอิ๊วนะเออซอสนี่เนาะ
ค่ะ
ป้าดพุ่นน่ะ ดักแด้ก็มีเด้อมื้อนี้นะดักดักแด้แช่แข็งไว้ เออเพิ่นสิอันคั่วดักแด้นำมื้อนี้นะ ป้าคือหลายเมนูแท้บัดนี้ ดักแด้ก็มีเรื่องย่างไส้หมูนำอีกได้นี่นะ เอออ่ะนี่ซีอิ๊วขาวใส่ก็ได้
โคก โคกนี่อย่าล้างเทน้ำใส่แล้วก็แล้วโลดขี้คร้านล้าง
หืม น้ำล้างโคกอันนี้แหละของแซ่บมันบ่
อืม เออ
เทจากลงไปพูนเออ
แล้วคั่วไปเลย อืมตำยังก็ตำตัว้รถนี่
โอ เออ
สูตรขี้คร้าน
สูตรขี้ค้านเพิ่นว่า น้ำล้างโคกคือต้อนใหญ่เถอะวะเยายพง เออ เออ ยังใส่หมู
เอาหมูมาเอือบไปเจ้าเด้อ
เออเออเออเดี๋ยวเอาไส้หมูมาเอือบอ่
ใส่หมูมา
เอ้ย
านี่มาโอเคบัดนี้
เป็นอย่าง
เดี๋ยวถ้ามาซีมตอนซุกเดี๋ยวเบ้ามาท่าซีมฝีมือเบ้า
ในการหอมหอมอ่า
หอมแล้วซะนี่ก็ได้
งอมซาวเด้อ
คือหอมเลยวะ
บ่ได้บ่ได้ได้ขึ้นไฟก็หอมแล้วแซ่บแล้ว
บ่หัน เออบ่หันได้ขึ้นไฟก็หอมละเออ
อ่าหอมไม่ห้อย แม่นบ่
เออ เดี๋ยวอันมาท่าซิมนำกันเด้อ
รับประกันครับ
ไม่ยังจานเลยเนี่ย
ขนาดบ่ทันได้ขึ้นหม้อบ่ทันได้ขึ้นเตาก็หอมแล้วเพิ่นว่านะ
อกไก่ อกไก่ไก่อกไก่
อ่านี่แหละ
สูตรงมซาว
อันชีวิต
สูตรงมเศร้า
เสพ
บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
เสพงมซาว
เอาเสพงมเศร้านี่
อันลุงมาก็มากินข้าวตุ้มโฮมกันก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
เสพเสพภาษาลาวเด้อเสพ
เสพเสพอ่าเสพ
โฮมกันกินจ้ะมื้อนี้หลายเมนูอยู่เดี๋ยวจักหน่อยสาวน้อยสิ
แล้วเพิ่นสิถามมา
อันช่วยช่วยข้าวแล้วนี่ช่วยหม้อข้าวแล้วก็สิไปเอาไส้หมูมา
ไก่
ไปเอาไส้หมูมามาย่างได้บัดนี้เป็นสิมีปิ้งไส้หมูนำเนาะเดี๋ยวสาวน้อยไปเอาไส้หมูมามักซะก่อนจ้า
อันนี้ดักแด้อีเม เออ หัวสมีละไอ้แม่เอาพ่อ
ทางหม้ออันอบไก่แล้วเหรอบ่โอ้เจ้าเจียวไส้บ่เนี่ย
ทีเด็ด
ทีเด็ดอู้แม่นบ่
อืม
ใบม่อน
เป็นมัน
เอามากมันใส่น้ำบ่
ให้พร้อม
โอ้หุ่น ใส่ให้มันเป็นหยัง
ใส่มันแซ่บในปาก
<laughs> ใส่ให้มันแซ่บในปาก
นี่ระเบิดเลย
บ่บ่ได้แซ่บน้ำแป้งนัวอีหยังเลย
เว้ย
แซ่บน้ำอันนี้
แซ่บมันนี่คู่อันเลยเนาะผสมกัน
<laughs> เพิ่มความแซ่บอะ ครัวเตาฟืนเอามาใส่เลย เอามายัดข้าวโลดนั่น
บ่มันซ่าจังแล้วค่อย
บ่ซาเนี่ยมันขึ้นเลย ครัวเตาฟืน
มันลูกมันลูกบ่ดีนะเข้าใจบ่
ใส่อันใส่ไฟ เอ้ยใส่ฟืนดังไฟนี่ก็แนวกินเฮาหอมได้แซ่บได้ มันสิเฮ็ดให้หอม ควันฟืนควันไฟ
โอ้ยผ้าอยู่เสีย
อันนี้อยู่ข้างนั้นอยู่ข้างนั้นพุ่น อ่าเดี๋ยวบัดนี้อันจักน้อยเฮาจะค่อยมาท่าซิมอบไก่เด้อให้มันสุกซะก่อน
เอาผ้ามาอันนี้
ค่อยมากินข้าวแรงนำกัน
ให้ผ้ามา
พาก็อยู่แจนั่นแหละข้างประตูนะ
มันลูกมันลูกแบบบัวนี่เนี่ยเสื้อมันเห็นไหม
ไปเดี๋ยวมาท่าซิมกันเด้อท่าซิมอบไก่ ช่วงเวลาท่าหม้อไก่เฮาสุกพูนมาเบิ่งอาเฮ็ดแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกกินกับนึ่งเห็ดอันนี้นะ นึ่งเห็ดอันเห็ดท่านแงะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นนะอืมแจ่วปลาแดก หอมปลาแดกเด้ของแซ่บอีสานปลาแดกแนวขาดบ่ได้ ฮะ
พักกระดานแกงเสียหอยเนี่ยเห็นหมดนะ
อ่ามาเบิ่งเปิดหม้อบัดนี้เฮาสิเปิดหม้อซิม อืม
อืมสีได้เลย
อ่าเต็มหม้อ ซิมเบิ่งก่อนซิมน้ำมัน แต่ว่าที่จริงเราต้องให้น้ำมันแห้งเนาะซิมซะก่อน
โอ้
อืมอืมชิมก่อน ชิมต้องชิมครับทุก
ชิมหูดู
ตัวนี้มันก็ยังยังอ่อนอยู่เลยเนาะ
เออยังว่า
อ๋อนะมันแห้งได้มันสีมันจะ
บ่แห้งก็แกงไก่เท่านั้นแหละนี่น่ะไปเบิ่ง
เออเออ
สีมันจะนั่นเหรอ
ดีกว่า
เออ
เจ้ากินแกงไก่บ่น่ะ
ต้องให้อันต้องให้น้ำมันแห้งซะก่อนเพราะว่าตอนนี้มันที่เป็นแกง
เออแม่นแม่น
เออ
ไก่อยู่นะ
เออ
ไปปิดเอ้า
ปิดเอาปิดไว้เว็บ
ปิดฝาเกือบไปซะก่อน
มันก็จืดเลยเนาะ
ทางนั้นก็อบไก่มาทางนี้กะป้ากะออมหอยใส่ปลาแดกโพนเมนูกับข้าวบ้านนอกบ้านนาเฮาอันนี้นะอ่ะแม่ครัวยิ้มแน่ <laughs> ยิ้มแนวนั้น <laughs> แม่ครัวแค่ว่องคนว่ายิ้มบ่ยิ้มบ่อยากงาม มาหอมปลาแดกเด้คนนั้นบ่ใส่ผักอีเลิศบ่อันนี้นะ หึใส่ผักอีเลิศนำเนาะ โอ้ใส่ผักอีเลิศน้ำที
เอาแกงเอาไปเอาพี่แกงลืมแล้ว
นี่
เตรียมเรียบร้อย
ผักอีเลิศเดี๋ยวมาใส่ผักอีเลิศก็หอมคักได้แบบนี้นะตอนนี้เมนูอบไก่ก็เรียบร้อยแล้วสน้อยก็เอาไส้ขึ้นย่างเด้อ นี่ย่างไส้ไส้ย่างเดี๋ยวให้เบิ่งซะก่อนเพราะว่าหันกล้องแบบนี้สน้อยบ่แน่ใจว่ามันสิเห็นบ่เนาะนี่ <laughs> มา นี่ย่างไส้
มาถือมาเราถือมาเราเคยเคยเคยถือเรา
อู้
ยังเลย
หมักเองคือที่แซ่บเอง
แล้วเล็งมาใส่ด้วยเฮ็ดเหรอ
อ่าเหลืองเอิมเติม เดี๋ยวมาท่าซิมนำกันอีเด้อย่างไส้ของเฮา
เมื่อนี่ตัวละร้อยสี่สิบ
เอาน้ำเอาใส่ต้อง นี่น้ำแม่
อ่าเดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวสน้อยมาให้เบิ่งตอนซอยเด้อเดี๋ยวท่าซิมนำกันจ้า เมนูกับข้าวเด้อมื้อนี้นะ เอได้เวลาตักแล้วอบไก่ มาเป็นตาแซ่บไปยกไปเลย ไปเอาไปพุ่น
นอนบ่
เอาไปให้อันปู่กับย่ากินก่อน
เขาอยู่ตรงกลางน่ะ
นี่แก้วก็ไม่รู้ดำเลยนะ
อะไรเจลแซ่บอยู่บ่ย่า อบไก่กินได้อยู่บ่
แต่
แซ่บ
ยำบ่ได
<laughs> ย่ำบ่ได้
้
ยังไม่ได้ว่า เอ๊ะ
<laughs> ย่ำบ่ได้คนว่าเออ
เอามาถอกได้นะ
เท่าเท่ามาแล้วแค้วกะโรยลาบ่
เอ อไปเว้ยล่ะ
กินกินยังได้สนะกินดักแด้
โอเค
โอ้กินดักแด้อืมกับกับแกงหอยเนาะ
ค่ะ ไปแล้วนะ
เออ
กู้นะ
นี่เด้อเมนูกับข้าวเฮามื้อนี้
มานั่งเลยนะโอ้ น่าสิเข้าไปนั่ง
ดักแด้โอ้ยสิมานั่งข้างเมีย
เออเอาเอาเพียงเก้าอี้มาให้นั่ง
โอ้ยเออเออเออสิมานั่งข้างเมียเอาเก้าอี้ให้แน่
โอ๊ตมันจะกี่ข้างนั้น
เออเออ
โอ้ยคุณ
โอ้ย
ดำนั้นน่ะ
ย่างมันนี่
นั่งคนละทางก็บ่กินข้าวบ่แซ่บ
มาเบิ่งที่เก่าอยู่นี่
<laughs> โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่
เอาเบิ่งนู่นนี่หนึ่งเฮ็ดทานนี่เคยเห็นมั้นี่
เออ นี่เมนูกับข้าวเฮามื้อนี้ก็มีดักแด
เฮ็ดทานเด้อลูกเด้อ
เคยเห็นมั้เฮ็ดทานน่ะ
้
เดี๋ยวทานเฮ็ดทานก่อน
อบไก่นี่เห็ดถ่านของเฮากระซุกแล้วพุ่นดำคือมึม
เออเปิดแฟลชให้นะ เปิดแฟลชผมเป็น
ดำคือมึมเห็ดถ่าน
เดี๋ยว
เอาเฮ็ดทานก็ต้องดำอยู่แล้วมันสีนี่เลยเฮ็ดทาน
เออพุ่นน่ะ
ใช้ใช้ทานทานหน่อยหน่อย
นี่กับเจียว
แซ่บบ่ปูเห็ดถ่านนะ
แซ่บแล้ว
แจ่วปลาแดกนี่กับแจ่วปลาแดกนั่นเออจ้ามมึงเลยแม่เอาจ้ามมึงดู
เจียวกับเจียวบ่ได้ จำเบิ่งเบิ่งเบิ่งจำเบิ่ง
อันนี้เอาจ้ามมึงนี่
เฮ็ดทานมันเลย
บ่าวหนุ่มสาวที่ซีซีเห็ดถ่าน
เอ อ
อืม
เออ
เฮ็ดทาน
เฮ็ดทานเลย
เออแซ่บเลย
มันกี่ครั้ง
ทานดำจนวัว
อืมถ่าน
ดำจนวัวเห็นหุ่ง
อืม
เออดำพัก
<laughs> แซ่บ
ดำคักดำแน่ดำจน
ทานกับทานครับ
อืม
ว่าปานท่าน
อ่าวันนี้ได้เวลากินข้าวแล้วมาเด้อมากินน้ำกันเด้อวันนี้เด้ออ่ามานี่เลย
อันนี้ย่างใส่หมูไปเลย ต้นต้น
จะกินเห็ดถ่าน
เอาออกข้างๆไว้
ตักมาแล้ว
มา
มันใหม่เด้อใส่ออกข้างๆไว้ออกไว้เออออกไว้
ที่ซีมเห็ดถ่าน
นี่ไงแก้ว
จ้ำแจ่วปลาแดกมาเด้อวันนี้ได้เวลากินข้าวแล้วมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง อืม
เออมัน
ตุ้มโฮม
อืมตุ้มโฮมยามมื้อแลง
กลุ่มนี้บริหยังตุ้มโฮมกันแบบนี้
ลุงป้ามากินข้าวนำกันอืม
จะมายามใจมา
อืม
นี่แต่กินกับกิน
ก็บ่ได้แย่ปานใดเนาะแซ่บอยู่
ไม่แย่ไม่แย่
อ๋อ มาวันนี้ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อถ้าย่างไส้สุกจังสีซอยไปเรื่อยๆ
แซ่บ ตุ้มโฮมกันครับ ลุงป้านาอามานั่งกินน้ำกันแบบนี้ครับ ซุ่มเซล กูมือหะละ
บรรยากาศบ้านนอกแบบนี้แหละ
มีไม้บ่น้อย
มาตุ้มโฮม อืมนี่แม่ก็ได้มานั่งกินอยู่นี่นะแม่ก็ได้
อันนี้อันนี้นี่ได้ประแดกนี่
อีนางอยู่ไหน
บ่แดง
จูบครับต่อยก้นอยู่ว่า
เนี่ยเจ้าปลาแดก แซ่บๆไปเดี๋ยวละเดี๋ยวถ้าอันซอยไส้หมู
ต่อยต่อยผู้น้อยนะ
โอ้ถ้าซอย
ต่อย
กินไป
ใส่หมู
ต่อยต่อยผู้น้อยต่อยผู้น้อย
เรื่อยๆแบบนี้นะมากินข้าวนำกันนะจ้า
กินข้าวน้ำกัน
เดี๋ยวจะน้อยขอตัวกินข้าวก่อน
ขอกินขอกินนี่กัน
อืม
โดบของโดบ
โอ้ดักแด้
ของโดบของโดบ
อืม
โต๊ะนี้ก็นั่งได้หำ
อืม
ป้า
ได้นะ
นี่ตัวประเทศตัวประเทศตัวประเทศ
อ่ะแซ่บบ่มันมันดักแด้นะสิมันมัน
ตัวประเทศตัวประเทศ งานงานตัวประเทศ
ของแซ่บ ไปบัดนี้
นิ้วเวลาถ่ายจะบังกล้อง
อืม
มันทำให้ความเอาพ่อเนาะ
ไป โอเคบัดนี้นะกินข้าวแซ่บๆอันนี้ก็เลย ลุงป้ากินข้าวนำกันตุ้มโฮมยามมื้อแลงบ้านนอกบ้านนาอ่าเดี๋ยวเฮาขอตัว
มีคนมา มีคนมา
หอยหน่วยใหญ่ครับ
กินข้าวต่อกันเด้อจ้า